สวัสดีครับ รีวิวการติดตั้งนะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับบวกดันรางนะครับ DINOBOX RAPTOR2 นะครับ Revo 2.4 2.8 แล้วก็ New Fortune นะครับปลั๊กดันรางจะอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ลูกค้านะครับทำการถอดขั้วแบต ขั้วลบออกก่อนนะครับ ก่อนการติดตั้งนะครับ ต่อไปก็มาดูพอถอด ขั้วแบตแล้วนะครับ มาดูปลั๊ก ด้านล่างนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ให้สังเกตด้านในนะครับ ปลั๊กอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำการปลด ตัวปลั๊กนะครับ ให้บีบกิ๊บบนนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำการปลดปลั๊กออกมานะครับ นะครับ ปลั๊กก็จะออกมาแบบนี้นะครับ จะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เราก็นำสายดันรางนะครับ ที่เราเตรียมไว้ให้จากกล่องนะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ จะเป็นปลั๊กบังคับเสียบนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ เราก็เอาเข้าไปต่อเลยนะครับ ปลั๊กก็จะบังคับเสียบเลยนะครับ ให้เราทำการนะครับ เอาปลั๊ก ตัวผู้นะครับ ไปเสียบเข้าที่ ตัวเมียนะครับปลั๊กที่เราดึงออกมานะครับ เอาตัวนี้นะครับ ตัวผู้นะครับ ไปเข้าตัวเมียนะครับ กดให้ดังแก๊กนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ จะไปเข้าที่ปลั๊กตัวนี้นะครับ ครับผมกดให้ดังแก๊กเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ต่อครบแล้วนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการเดินสายนะครับ เราจะพาดสายนะครับ ไปตามคานรถเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดไว้ให้คร่าวๆนะครับ ก็จะพาดขึ้นนี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องหาหนวดกุ้งรัดนะครับ เพื่อไม่ให้สายไปโดนความร้อนนะครับ ผมจะเก็บให้คร่าวๆก่อนนะครับ พาดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไล่เอา cable tie นะครับ รัดเก็บเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ลูกค้านะครับ สังเกตช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีเส้น ตรงนี้อยู่นะครับ ให้เราดึงลูกยางตรงนี้ออกมานะครับ งัดออกมานะครับ แล้วมันจะมีรูนะครับ ให้เราสอดสายปลั๊กของด้านล่างเข้าไปนะครับ เราจะมีเป็นปลั๊กหัวดำนะครับปลั๊กเล็กนะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ สีดำนะครับ เราจะทำการนะครับ ยัดไปในรูนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ พยายามอย่าให้สายขาดนะครับค่อยๆยัดไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ลูกค้านะครับ มาสังเกตใต้ขาคันเร่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กที่ว่าเราลอดรูออกมานะครับปลั๊กด้านล่างนะครับ ปลั๊กหัวตัวเล็กนะครับเราก็ทำการดึงมาเลยนะครับ ดึงมาก่อนนะครับ พอตึงแล้วก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเรามาทำการติดตั้งนะครับปลั๊กคันเร่งไฟฟ้านะครับ จะเป็นปลั๊กชุดนี้นะครับ ให้เรานะครับ มองใต้ขาคันเร่งนะครับ สังเกตบนขาคันเร่งนะครับ จะมีปลั๊กอยู่นะครับ ให้ลูกค้านะครับทำการบีบกิ๊บนะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วก็ชักปลั๊กออกนะครับ บางคันถ้าปลั๊กแน่นนะครับ ให้ลูกค้านะครับทำการกดกิ๊บค้างไว้นะครับ แล้วก็โยกปลั๊กนะครับแล้วก็ช่วยดึงนะครับ มันจะหลุดง่ายนะครับ ตัวนี้ปลั๊กก็ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการนะครับ เอาปลั๊กคันเร่งไฟฟ้านะครับ ของเรานะครับ เข้าไปเสียบนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เสียบเหมือนปลั๊กด้านล่างเลยนะครับ ตามนะครับเสียบนะครับ กดให้ดังแก๊กนะครับ อันนี้ก็จะเข้าตัวนี้นะครับ เสียบให้ดังแก๊กนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการถอดคานตรงนี้นะครับ เราจะทำการนะครับ ดึงทุกอย่างออกก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดึงไว้แค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ รถบางรุ่นนะครับ จะมีน็อตจับตรงนี้นะครับ ให้ลูกค้าทำการไขน็อตออกก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับทำการงัดตรงนี้นะครับ งัดออกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ดึงตัวนี้ถอยหลังมานะครับ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้าสังเกตนะครับ ในรูตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับ ไปด้านล่างนะครับ และแทงสายขึ้นมานะครับ สายสองเส้นนี้นะครับ หัวขาวกับหัวดำตรงนี้นะครับ ให้สังเกตด้านบนนู้นนะครับ จะมีรูช่องอยู่นะครับ จะเป็นรูแสงสว่างอยู่ข้างในนะครับ ให้เรานะครับทำการถอดสายดึงขึ้นไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เราขึ้นมาด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายนะครับ ที่เราเดินขึ้นมานะครับจากรูนะครับ เราก็ทำการนะครับ ดึงให้ตึงเลยนะครับ ดึงมาให้ตึงเลยนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้ถ้าเกิดสายด้านล่างนะครับ มันยาวเกินไปนะครับ เราก็ดึงไปเก็บข้างในได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการย้อนสายไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับย้อนสายไป ทำการนะครับ balance สายไฟนะครับให้มันพอดีกับการติดตั้งกล่องนะครับ ไม่ให้ตึงมากหย่อนมากนะครับ ผมจะไว้ทักประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีนะครับ เป็นตัวกล่องนะครับ แล้วก็เป็นขาที่กระจกนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเสียบปลั๊กที่ตัวกล่องนะครับ ครับผมขั้นตอนการเสียบปลั๊กหลังกล่องนะครับ ให้สังเกตด้านหลังกล่องนะครับ จะมีปลั๊กใหญ่กับปลั๊กเล็กนะครับปลั๊กใหญ่เป็นปลั๊กคันเร่งไฟฟ้านะครับปลั๊กเล็กจะเป็นปลั๊กดันรางนะครับ ให้เราทำการเสียบนะครับ แล้วกดให้ดังแก๊กนะครับ ด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับทำการติด ขาติดกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับหากาวสองหน้ามาแปะตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดกระจกนะครับ หาตำแหน่งที่ต้องการนะครับว่าต้องการประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะติดให้คร่าวๆก่อนนะครับ พยายามอย่าให้ตัวกล่องต่ำมากเกินไปนะครับ จะทำให้สายขาดในได้นะครับ เอาขึ้นมาสูงหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการนะครับ เอา ตัวกล่องนะครับ มาเสียบเข้าที่ขาเลยนะครับ เสียบเข้ารูเลยนะครับ เมื่อเสียบเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการไล่สายไฟนะครับ พยายามเก็บอย่าให้สายตึงมากนะครับข้างหลังนะครับ ให้สายย่อนหน่อยนะครับ ให้มี พื้นที่ในการหย่อนสายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทำการนะครับใส่ คานกลับนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ สังเกตแง่งนะครับ มันจะมีรูนะครับ ให้เสียบนะครับ แง่งตรงนี้นะครับ เอาให้ลงรูนะครับ สอดไปในรูเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดเลยครับ หาล็อกให้ตรง มันจะติดค้ำสายนิดนึงนะครับ ให้เราทำการกดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการตบเข้าไปครับ สายก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมติดไว้ห่างนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปชิดกว่านี้หน่อยได้นะครับ ก็ทำการไล่สายใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็ เอาลูกยางข้างประตูนะครับ เก็บกลับเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ ทำการนะครับ ไปใส่ขั้วแบตกลับเหมือนเดิมนะครับ และเดี๋ยวเราพาไปรีวิวการ calibrate กล่องก่อนใช้งานนะครับ หลังจากทำการเสียบขั้วแบตกลับเสร็จหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็มาเข้าที่หน้าแอปนะครับ และกดไปที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับของ iPhone และ Android นะครับ ต่อไปให้พิมพ์คำว่า DINOBOX Raptor Connect นะครับ เราก็จะเจอหน้าตาแอปตัวนี้นะครับ อันนี้ผมได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับ ลูกค้าที่ยังไม่เคยติดตั้งก็สามารถโหลดติดตั้งได้เลยนะครับ ถ้าเขาขึ้นให้กดอนุญาตอะไรนะครับ ลูกค้ากดหมดเลยนะครับ กดอนุญาตทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเปิดหน้าแอปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ calibrate นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ on นะครับ โดยที่ลูกค้ายังไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ ให้ไฟหน้ากล่องติดนะครับแล้วก็นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการเปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็สังเกตมุมด้านบนตรงนี้นะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ เขาจะขึ้นให้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเคยเชื่อมต่อแล้วนะครับ ถ้าเขาขึ้นให้กดเชื่อมต่อนะครับ ลูกค้าก็กดเชื่อมได้เลยนะครับ แล้วก็กดกลับไปรูปบ้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ calibrate นะครับ ตัวนี้นะครับการ calibrate นะครับ ก็ลูกค้าสามารถกดได้เลยนะครับ แล้วกดกลับนะครับ เราจะไปทำการ calibrate คันเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับ กดไปที่คันเร่งนะครับ กด1ครั้งนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่2นะขอจะแจ้งนะครับ ให้ทำการนะครับเหยียบขาคันเร่งค้างไว้ให้สุดเลยนะครับ แล้วกด calibrate นะครับ เสร็จแล้วปล่อยเท้าออกครับ อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการ calibrate กล่องก่อนเริ่มใช้งานนะครับ ต่อไปก็จะพามาดูฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทำการสตาร์ทรถได้เลยนะครับ ครับผมเมื่อสตาร์ทแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับ ไม่มีไฟ engine เด้งโชว์นะครับถ้าเราติดตั้งถูกวิธีนะครับ ตัวกล่องนะครับก็จะมีบอกค่า CRP นะครับต่ำสุดแล้วก็สูงสุดด้วยนะครับ จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นค่าแรงดันที่ตัวกล่องเก็บไว้ให้นะครับ เราสามารถเอาไว้เช็คได้นะครับว่า ถ้าแรงดันเราต่ำเกินเนี่ยครับเราสามารถดูได้ว่าปั๊มเรามีปัญหาไหมนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็มาทำการจูนหน้าแอปนะครับ ทีนี้ก็มาดูหน้าแอปนะครับ โหมดขับขี่เริ่มต้นนะครับ จะเป็นโหมดคันเร่งเดิมของรถนะครับ ยังไม่ได้เปิดใช้งานตัวกล่องของคันเร่งไฟฟ้านะครับ โหมดที่2นะครับ เป็นโหมดคันเร่งอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้เราจะมีให้ 5 โหมดนะครับ มีโหมด Anti Slip นะครับ โหมดกันลื่นนะครับ โหมด Eco เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ส่วนโหมด Comfort โหมด Sport โหมด Drag นะครับ จะเป็นโหมดคันเร่งไวนะครับ ที่ว่าเราตั้งไว้ให้แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถกดเลือกและใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเร่งคันเร่งค้างไว้นะครับ สังเกตรอบนะครับ ผมจะกดไปที่ตัวโหมดนี้นะครับ Anti Slip นะครับรอบก็จะ drop ลงนะครับ แล้วกดไปที่ Eco นะครับ รอบจะเร่งขึ้นนิดนึงนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นโหมดคันเร่งไฟฟ้านะครับ ผมจะกดนะครับ รอบจะเร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมแตะคันเร่งเท่าเดิมนะครับ ถ้าเป็นโหมด drag ก็จะติดเท้าเลยนะครับ แตะบางๆนะครับติดเท้าเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นโหมด Comfort ก่อนกันนะ แล้วก็ลองขับใช้งานดูนะครับ ว่าโหมดนี้มันโอเคไหมนะครับ โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดปรับแต่งคันเร่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถตั้งความไวของขาคันเร่งได้นะครับ ว่าต้องการประมาณไหนนะครับ ผมจะแตะคันเร่งค้างไว้นะครับ แล้วผมจะลากให้ดูนะครับ แล้วกดปล่อยนะครับ รอบก็จะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งได้นะครับ ว่าต้องการคันเร่งไวประมาณไหนนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้าง smooth นะครับ เพราะว่ามันจะค่อยๆปรับระดับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เรามีให้ทั้งหมด 1,000 ระดับนะครับสามารถเลือกปรับได้เลยนะครับ ฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชัน remap นะครับ รถเดิมรถ remap นะครับ สามารถมาจูนกราฟตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการเนี่ยคันเร่งช่วงหัวเพิ่มนะครับ ให้ทำการจูนนะครับ แล้วกดส่งนะครับ คันเร่งก็จะไวนะครับ สังเกตที่ cursor นะครับ เห็นไหมครับ รอบก็จะติดเท้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการ save โหมดนี้ไว้นะครับ ให้ลูกค้าทำการกด S1 นะครับค้างไว้ เขาจะขึ้นเป็นตัวสีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นโหมดที่1นะครับ อันนี้ก็จะล็อกค่าไว้ให้เราแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น preset 2นะครับ ก็จะเป็นคันเร่งเดิมอยู่นะครับ เราก็สามารถมาตั้ง เพิ่มได้นะครับไว้ให้เป็นทางเลือกนะครับ เวลานั้นลูกค้าก็สามารถมาเลือกเล่นได้นะครับว่าต้องการเล่นโหมดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันเร่งเดิมนะครับ ยังไม่ได้จูนอะไรนะครับ เสร็จแล้วให้กดคำว่าส่งนะครับ ต่อไปก็เป็นโหมดเดินหอบนะครับ ตัวนี้นะครับเรามีให้ทั้งหมด 24 เสียงนะครับ วิธีการใช้งานก็เปิด on นะครับ และทำการตั้งเสียงนะครับ ความดังนะครับ ตั้งไปสักคร่าวๆสัก 9 ก่อนจะสังเกตว่าเสียงเดินหอบมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ปรับเสียงได้เลยนะครับ ว่าต้องการเสียงแบบไหนนะครับ หอบช้าหอบเร็วนะครับหอบโรตารี่นะครับ ผมจะตั้งคร่าวๆสัก 17 แล้วกัน เป็นโรตารี่นะตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรถเดิมนะครับ เสียงหอบอาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะครับ สังเกตที่รอบก็ได้นะครับ หรือว่าคันเกียร์นะครับจะโยกอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ ตัวตั้งวิเดินหอบนะครับ เวลาเราแตะขาคันเร่งนะครับปุ๊บ เดินหอบจะหยุดทำงานนะครับ ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ถ้าเราไม่แตะขาคันเร่งเลยนะครับ เดินหอบจะกลับมาทำงานนะครับ เหมือนตอนนี้นะครับผมแตะคันเร่งไว้ เดินหอบหยุดทำงานนะครับ รอ 5 วินะครับ เขาจะกลับมาเดินหอบเองมาแล้วครับ ตัวนี้ก็ตั้งได้นะครับ ว่าต้องการให้กี่วินะครับ ให้เดินหอบกลับมาทำงานนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดออฟไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดปิดควันดำนะครับ ให้ลูกค้านะครับทำการเหยียบขาคันเร่งค้างไว้นะครับ และดูนะครับ ว่าเปอร์เซ็นต์ขาคันเร่งนะครับ อยู่ประมาณไหนนะครับรถควันดำนะครับ ผมเหยียบสมมติว่าผมเหยียบสัก ประมาณ30นะครับ30นี่คือฟันไม่ออกนะครับ ผมจะกดบันทึกนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่แอปนะครับก็จะบอกนะครับ ตำแหน่งคันเร่งที่บันทึกล่าสุดนะครับ 30% นะครับ ทีนี้ลูกค้านะครับ จะใช้งานลูกค้าทำการกด on นะครับ แล้วเหยียบคันเร่งนะครับ รอบจะขึ้นแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราล็อกไว้ที่ 30% นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกด off นะครับ คันเร่งก็จะกลับมาใช้งานปกติเหมือนเดิมนะครับ รอบก็จะสูงเหมือนเดิมนะครับ ก็วิธีการเข้าด่านนะครับ เรามีกดตัวกล่องให้นะครับ เดี๋ยวเรา สอนการกดหน้ากล่องให้อีกทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันคันเร่งอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะนะครับสำหรับรถที่ไว้ชาร์จแบตชาร์จไฟนะครับรถเครื่องเสียงนะครับ สามารถตั้งรอบได้นะครับ กดบวกนับเร่งไปเลยนะครับ รอบเครื่องก็จะเร่งเองนะครับ เอาไว้ชาร์จไฟชาร์จแบตได้นะครับ ตัวนี้ก็เวลายกเลิกนะครับ แตะขาคันเร่งหนึ่งครั้งนะครับ เขาจะยกเลิกนะครับ แล้วกลับมาเป็นคันเร่งเดิมปกตินะครับ ต่อไปเป็นการใช้งานโหมดดันรางนะครับ กดไปที่คำว่าดันรางนะครับ จะสังเกตได้ว่าเราจะมีรายการให้เลือกข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถมาเลือก step ของดันรางได้นะครับ อันนี้จะเป็นค่าดันรางที่ว่าเราตั้งไว้ให้แล้วนะครับ ลูกค้าก็สามารถกดเลือก และกดส่ง ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ลองขับขี่ดูนะครับว่า step ที่เราให้ไปเนี่ยลูกค้าพอใจไหมนะครับ ลองขับขี่ดูนะครับ ถ้าเกิดลูกค้ายังไม่พอใจนะครับ เราจะอยากทำการปรับจูนเพิ่มนะครับ ให้กดคำว่าปรับขั้นสูงนะครับ กดไปที่ฟันเฟืองนะครับ เลือกไปที่รุ่นนะครับ Toyota นะครับ คันนี้เป็น Revo นะครับ กดไปที่ Revo นะครับ บนหน้าจอก็จะขึ้นแสดงกราฟนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ดูค่าแรงดันเดิมของรถนะครับ ว่ามีประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเหยียบคันเร่งแช่ไว้เลยนะครับ คร่าวๆนะครับ แรงดันก็อยู่ประมาณ 3.9 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจูนกราฟนะครับ จูนไว้คร่าวๆก่อนนะครับ สักประมาณนี้ เอาดึงหัวลงหน่อยนะครับ แล้วแต่การจูนของลูกค้านะครับ อันนี้ผมจูนไว้คร่าวๆ แล้วกดส่งนะครับ งั้นทำการเหยียบดูนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็แรงดันก็ จะอยู่ประมาณเท่าเดิมนะครับ แต่เวลาขับจริงนะครับ แรงดันจะเพิ่มเยอะมากนะครับ ลูกค้าก็ลองจูนและลองขับขี่ดูนะครับ หรือไม่สังเกตที่หน้าจอก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ค่าตรงนี้นะครับ แรงดันจะเพิ่มสูงไป 4 จุดกว่าแล้วนะครับ ลูกค้าก็ลองขับขี่ใช้งานดูนะครับ ว่าประมาณนี้โอเคไหมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าชอบใจในโหมดนี้นะครับ ให้ทำการกด save นะครับ กดไปที่ S1 นะครับ กดค้างไว้ ให้ขึ้นตัวสีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ save ข้อมูลกราฟนี้ไว้แล้วนะครับ ส่วนกราฟที่2นะครับ ลูกค้าก็สามารถมาจูนเพิ่มได้นะครับ ทีนี้เราสามารถมาจูนกราฟเพิ่มได้ว่าเราต้องการกราฟแบบไหนอีกนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ กดส่งนะครับ กดค้างไว้นะครับ มันก็จะทำการ save ไว้ให้เรานะครับ สำคัญนะครับ การเลือกรุ่นรถนะครับ เลือกให้ตรงนะครับ รถรุ่นไหนต้องเลือกรุ่นนั้นนะครับเราจะมีรายการไว้ให้นะครับ เสร็จแล้วกดออกนะครับ คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็ลองขับขี่ใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำการสอนการกดหน้ากล่องนะครับว่ามีกดอะไรบ้างนะครับ ต่อไปเป็นฟังก์ชันใช้งานหน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องเรามีให้2ปุ่มนะครับ ฝั่งขวานะครับ จะเป็นโหมดปิดควันดำนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นโหมดเดินหอบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดใช้งานโหมดเดินหอบนะครับ ให้ลูกค้านะครับ กดปุ่มค้างไว้นะครับ แล้วปล่อยนะครับ แล้วก็จะขึ้นตัว H นะครับ ถ้าขึ้นตัว H คือเราเปิดใช้งานโหมดเดินหอบนะครับ ตอนนี้รถก็กลับมาเดินหอบแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ เราก็ทำการกดปุ่มค้างไว้นะครับ พอตัว H หายไปก็ปล่อยมือออกนะครับหน้ากล่องก็จะไม่มีตัว H ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปิดใช้งานโหมดเดินหอบนะครับ ต่อไปก็ฝั่งขวานะครับ จะเป็นโหมดปิดควันดำนะครับ ให้เราทำการกดค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นตัว S นะครับ แล้วปล่อยมือออกนะครับ ทีนี้ครับเราก็ทำการให้เขานะครับ เหยียบขาคันเร่งไปเลยครับ รอบก็จะขึ้นที่เราล็อกค่าไว้นะครับ เหยียบสุดแค่ไหนก็จะล็อกแค่นี้นะครับ ผมตั้งไว้คร่าวๆที่ประมาณ 30% นะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันต้องตั้งมากกว่านี้นะครับ รอบสัก 3,000 3,500 3,500 ประมาณ 4,000 เนี่ยกำลังดีนะครับ ก็ลอง ปรับใช้งานกันเอานะครับ ถ้าเวลาออกด่านนะครับ เราก็กด ปุ่ม ตัวนี้ได้เลยนะครับ กดค้างไว้นะครับตัว S จะหายไปนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการกลับมาใช้งานคันเร่งเดิมปกตินะครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าแอปตลอดนะครับ คือเราตั้งค่าเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็ปัดหน้าแอปทิ้งได้เลยครับ ส่วนฟังก์ชันหน้ากล่องเนี่ยเราก็มาเลือกเล่นเอาได้นะครับ